กัลยาณมิตรที่รักทุกท่านคะ การดำเนินชีวิตของพวกเราในทุกๆวันนั้นอาจจะเผชิญความทุกข์หลากหลายรูปแบบที่มาประทะอารมณ์ของเรา วันนี้เรามีข้อคิดดีๆนะคะ เป็นหลักสำคัญ ถ้าหากใครมีความทุกข์นะคะ ก็ขอบคุณความทุกข์ซะ เพราะความทุกข์จะทำให้เรานั้นแก้ปัญหา ความทุกข์จะทำให้เราจัดระเบียบความคิด และความทุกข์นั่นแหละ จะเป็นสิ่งที่เติมเต็มทำให้จิตใจของเรานั้นเข้มแข็ง ต้องขอบคุณความทุกข์แล้วเราจะพบกับความสุขนะคะ พระพุทธองค์ทรงชี้บอกหนทางแห่งการดับทุกข์ เพื่อให้เราออกจากทุกข์ หาสาเหตุแห่งทุกข์ให้เจอ แล้วก็ปล่อยวางอย่างช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ อยู่กับสมาธิ ขอบคุณความทุกข์ แก้ไขปัญหาความทุกข์ จัดระเบียบความทุกข์ แล้วคุณจะพบกับความสุขค่ะ
ก็อยากจะฝากว่า ใครรักตัวเองมาฝึกสมาธิ สมาธิคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้แก่ตัวเอง สมาธิไม่ใช่เรื่องของชาวพุทธ สมาธินั้นเป็นสมบัติของประชาคมโลก เพราะว่าสมาธินั้นฝึกด้วยการตามดูลมหายใจ ใครที่ยังมีลมหายใจ ฝึกสมาธิได้ทั้งนั้นเลย ง่ายไหมล่ะ เจริญพร